สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาที่สำคัญนะคะสำหรับผู้หญิงหลายๆคนนะคะที่มักจะเจอหลังวัยหมดประจำเดือนนะคะ นั่นก็คือ Genitourinary Syndrome of Menopause นะคะหรือว่า GSM นะคะหรือว่าภาษาไทยที่เรียกว่ากลุ่มอาการทางเดินปัสสาวะ และอวัยวะสืบพันธุ์ก่อนวัยหมดจากวัยหมดประจำเดือนนะคะ GSM นะคะไม่ใช่เรื่องแค่ช่องคลอดแห้งนะคะ แต่มันควบคุมถึงอาการหลาย ๆ อย่างนะคะ อย่างเช่นนะคะ ช่องคลอดแห้งนะคะ คันหรือว่าแสบขณะที่มีเพศสัมพันธ์นะคะ ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะเล็ด หรือว่ากั้นไม่อยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวตรงบริเวณอวัยวะเพศนะคะ สาเหตุหลัก ๆ นะคะ ก็มาจากระดับเอสโตรเจนที่ลดลงนะคะ ซึ่งมันจะส่งผลต่อเนื้อเยื่อในช่องคลอดนะคะ แล้วก็ระบบทางเดินปัสสาวะนะคะทำให้เนื้อเยื่อบุพางบางลง แล้วก็ขาดความชุ่มชื้น แล้วก็การยืดหยุ่นก็น้อยลงนะคะ แล้วก็วิธีการรักษาที่ดีที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือการใช้ฮอร์โมนนะคะ หรือว่า hormone replacement therapy หรือว่าโดยใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนแบบสอดใส่นะคะ ซึ่งใส่เข้าไปนะคะเพื่อป้องกันภาวะ UTI กระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรังที่บางครั้งนะคะ อาจทำให้เราในโรงพยาบาล แล้วก็อาจทำให้เรากลายเป็นโรคติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เสียชีวิตได้นะคะ ซึ่งลองหา primary care provider หรือว่าด็อกเตอร์ที่ดูแลเรื่องฮอร์โมนให้นะคะ